ในยกที่สามวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมด้วยซุปเปอร์กาแฟขอขอบพระคุณครับ
อยู่นอกไม่ปลอดภัยครับเพชรวังหินยกนี้เดินจับในเข้าเสียบเข่าแต่ว่าอีสานเหนือไม่ยอมให้จับง่ายครับมีหมัดมีศอกคอยสกัดและคอยเล่นงานครับมาดูครับเดือดนะครับเพราะครึ่งทางยกที่สาม
อ่ะเดินช้าไม่ได้นะครับขาไหม้หมดแล้วนะครับเพชรวังหินอย่างที่พี่ติ๊บบอกนะครับอยู่นอกไม่ปลอดภัยไม่ใช่มาขับวินมอเตอร์ไซค์ในกทมนะครับอ้าวในตีได้ไหมล็อกล็อกมาตีน่ะยังยังตีไม่ได้กรรมการนรินทร์แยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาอ้าวมา เอฟ ซี คุณออสอุ้ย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 มา
ศอก โอ้ สามอีกเอา
เอาเอาเอาดูครับมาชักจะโมโหแล้วครับไฟแดงเพชรวังหินเพชรวังหินมาคว้าได้โอ้โหแต่ว่าดูครับ โอ้มาน้ำเงินอีสานเหนือเวลาแกยัดมาก็น่ากลัวเลยครับไม่สนแล้วครับมาต้องติดไปอยู่ห่างเดี๋ยวโดนฟันขาอีกครับ
แม่นอกก็ยังทำไม่ได้ไหนยังไม่ชัดเลยครับทางด้านของเพชรวังหินเอ้าแม่เสียบซ้ายนี่ได้เฮเสียบได้ต่อเนื่องไหมดูครับจะต่อเนื่องหรือว่าอีสานเหนือพยายามจะตั้งกำแพงขวางหน้าและคาไว้ครับแม่ได้เฮครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่อง
อะไรก็เป็นไปได้นะครับคู่ที่ผ่านมาจตุรัสโดนขาก็แม่ทำท่าเจ็บไปเจ็บมาแต่ว่าเดิน้อ้าวตอนนี้ต้องมีความพยายามครับเดินเดินไม่อย่าต้องอย่าโดนขาซ้ำนะครับอ้าวนายตีได้ไหมแม่ยังตีไม่ได้กรรมการนรินทร์แยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ ย
อ้าวนี่ครับมาเดินเร็วถึงตัวไปมาเว้นระยะโอ้โห มาเอาคืนสวยทันควันเลยครับอีสานเหนือ เอานี่ครับมา
โอ้โอ้มัดมัด
โอ้ดูครับ ดีดีดีเลยครับตอนนี้มุมแดงนี่ครับไม่เปิดโอกาสให้น้ำเงินเจาะยางได้ครับถึงตัวเดินเร็วติดเข้าไปโอ้ยดูครับมาโอ้ยตอนนี้มารูปเกมเข้มข้นขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วคุณติ๊บ
มัดมาเฉย เอา เอาโอ้โห แม่พอต่อยได้ต่อยโดนนี่มีพลังขึ้นมาทันทีแล้วครับเพชรวังหินเดินลุยเข้าไปกดดันอีสานเหนือใช้ได้เลยครับจังหวะนี้ต้องดูครับอีสานเหนือจะแก้ยังไงแล้วครับเพชรวังหินนี่ลุยแหลกเข้าไปมีหมัดซ้ายแล้วก็จับในเสียบเข่า
เพชรวังหินบอกว่าตอนนี้เจ็บขาซ้ายจนชาไปหมดแล้วครับพยายามจะติดตัวอย่างเดียวครับอีสานเหนือเอ้ามาโดนหมัดมา
โอ้ โห หน้าสั่น
เตะขาคืนอ่าหมัดฮุกซ้ายรบกวน้ไว้บวกศอกเอาบวกคืนมา
โอ ยศอก เอาดิเอาคืนเอา
มามาคู่นี้นี่ยังไม่แน่นะครับในช่วงท้ายปลายยกที่สามครับ
โอ้โห วันนี้แม่อะไรกันเนี่ยครับแม่ดุเดือดพลิกไปพลิกมาเอ้านี่ครับโอ้ยเททิ้งไปเลยครับ โอ้เอาลุกขึ้นมาว่ากันต่อติดเข้าไปเพชรวังหินนี่ครับ หมดยกที่สามพักกันแป๊บเดียวครับ ติดตามเลยครับเรานี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราและคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจมีรางวัลมาให้เตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับโดย เจ เจ ปอซาวน่า เจ เจ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดว่าเป็นแฟนรายการมวย ทรู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ รับส่วนลดมิกเซอร์ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับสองยกแรกในเกมเบียดแต่ว่ายกนี้นี่กลับเป็นว่าเพชรวังหินนี่คุมเกมไว้ได้ดีกว่าครับแต่ก็ไม่แน่อีสานเหนือคุมเกมไว้ได้ดีกว่าครับแต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าเพชรวังหินนี่ที่เห็นชัดเจนหมัดและศอกของเขานี่ยังไว้ใจได้ครับแต่ว่ายังไม่แม่นเท่านั้นเอง
ภาษามวยเขาบอกว่ากำปั้นมันไม่มีรูครับอ้าวอ้าวขอให้โดนเต็มๆก็ไม่แน่ครับแต่ว่าเนี่ยครับช่วงล่างของเพชรวังหินเนี่ยน่าจะมีปัญหาครับ
โอ้ย อืม
น่าจะยืนแบบแหมไม่ไม่แข็งแรงเหมือนในช่วงต้นเกมครับอ้าวซ้ายอ่ายังเดินอยู่นะครับหัวใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับคนนี้
โอ้โหดูมา นี่ครับอย่างที่คุณติ๊กกับคุณออสแจ้งไว้แหละครับพอฐานล่างมันมันมันเจ็บเจ็บขัดขัดแล้วครับการออกอาวุธอะไรมันก็ไม่ถนัดน้ำหนักมันจะลดลงไปแล้วครับความหนักความแรงของอาวุธครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หัวใจเท่านั้นครับมาหัวใจติดเข้าไปติดเข้าไปครับเพชรวังหินเนี่ยแหละครับแล้วดูครับเหมือนแกมีปัญหาช่วงล่างแล้วล้มหลายๆครั้งนี่มันก็สร้างปัญหาได้เลยครับ
พละกำลังก็ถดถอยแล้วครับแม่เกมตอนนี้นี่ต้องหมัดต้องศอกเท่านั้นครับแล้วก็ต้องวิ่งเข้าเท่านั้นด้วยแม่มายืนช้าๆเดินดูแบบนี้นี่ไม่น่าจะทันแล้วครับออสเป็นกำลังใจให้เป็นหินว่าต้องทำอะไรสักอย่างหาที่เด็ดที่ขาดมาหน่อย
เหลือแต่หัวใจนะครับเพชรวังหินครับเนี่ยก็พยายามเดินออกอาวุธครับแต่ว่าโอ้เข้าไปโดนโดนทุกอย่างเลยครับหมัดเท้าเข่าศอก วันนี้อีสานเหนือแก มาหลากหลายแหละครับมีทั้งเจาะล่างมีทั้งหมัดทั้งศอก อ่ะต่อยหมัดก็แทงเข่าอ่ะยัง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 มีเสียงเชียร์ให้กำลังใจเพชรวังหินอยู่ครับตื้อเข้าไปครับเนี่ยครับแต่ว่าช่วงล่างนี่แหละครับ
อือหือมาเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนๆฝ่ายแดงก็แหม่ส่งแรงเชียร์แล้วครับลูกฮึดลูกฮึดครับ โอ้โหแต่ว่าวันนี้แหม่ลูกศิษย์ของพี่โชติบางแสนนี่โอ้โห ไม่เปิดโอกาสไม่เปิดช่องให้เพชรวังหินเลยครับตอนนี้ นี่ครับแหม่แกก็พยายามเต็มที่แล้วล่ะครับหัวใจนี่โอ้โหถือว่าพันเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าดู โอ้ดูวันนี้มาโดนเข้าไปเยอะนะครับอือหือโอ้เนี่ยครับ
อ้าวศอกอ้าวได้ลุ้นนะ
แฟนๆเริ่มมีเสียงเชียร์แล้วนะคุณติ๊บนะ
อ่าอย่าปล่อยอย่าประมาทนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับศอกนี่ยังน่ากลัวอยู่ครับ หมดยกที่สี่ครับเหลืออีกสามนาทีครับแม่คู่รองเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามกันครับพักแป๊บเดียว สามนาทีนี้นี่มีฮึดให้ได้ลุ้นได้เสียวแน่ครับบอส
อ่ะเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงเจ็ดแสนเจ็ดแสนครับให้เพชรวังหินนะครับจากพิยะราชพฤกษ์ครับ
โอ้โห โอ้โห
เออถ้ากลับมาเป็นผู้ชนะได้เอาหมัดหมัด
เอาเอาเอา
เอาเอา
โอ้โหเจ็ดแสน
ท่องไว้ครับท่องไว้ในใจครับเปี้ยงปังเปี้ยงปังนี่เจ็ดแสนนี่โอ้โหสบายเลยครับ
เออ
มาแล้วมีให้เห็นบ่อยๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือว่ามวยมันวันศุกร์รวมถึงรายการน้องใหม่ของเราครับมามวยเด็ดสังเวียนเดือดในวันเสาร์ครับต้องดูต้องดูมาทำได้ไหมเพชรวังหินเจ็ดแสนเจ็ดแสนโอ้โหแต่ว่าดูตอนนี้เจ้าอีสานเหนือบอกมาอย่าอยู่ใกล้กันเลยเพื่อนอยู่ห่างๆกันหน่อย
วันนี้ถือว่ามาแบบละเอียดมากๆครับทางด้านของอีสานเหนือครับจังหวะเปิดเกมรุกดุดันครับจังหวะตั้งรับเหนียวแน่นแล้วก็น่ากลัวมีจังหวะสวน ขณะที่ทางด้านของเพชรวังหินนี่ตอนนี้นี่มีหัวใจอย่างเดียวแล้วครับ อาวุธมวยนี่ถูกทางด้านของอีสานเหนือเก็บไว้ได้หมดแล้วหัวใจเท่านั้นครับเอาได้ลุ้นแม่แต่ว่าก็โดนเขี่ยเสียทรงไปอีก
ต้องชื่นชมหัวใจของมุมแดงเลยนะครับเพชรวังหินครับ คือโดนไปตั้งแต่ต้นเกมครับตั้งแต่ยกสองนี่แกเป็นพ่อบุญรับเลยนะครับยกสองยกสามยกสี่ก็โดนเยอะไม่ยอมทิ้งตัวครับ ยกนี้ก็ยังเดินเข้าหานะครับ นี่คือหัวใจของนักสู้ของจริงครับแต่ว่าวันนี้โอ้อีสานเหนือแก จุกจิกกวนใจอาวุธมวยเยอะปวดหัวไปหมดเลยครับ
ครับ ฝ่ายน้ำเงินก็ ยอดเยี่ยมเลยครับสปิริตครับมาก็ถือว่าพอรู้ว่าตัวเองคะแนนนำอยู่ครับก็ไม่ไม่ ไม่ไม่เน้นให้มันหนักแรงครับเพราะว่ายังไงก็เพื่อนกันแหละครับ ดูครับแกก็ค่อยๆชกแบบละเอียดประคองเกมครับมาเรียกว่าถ้าเร่งน็อกก็อาจจะทำได้ครับแต่ว่าเนี่ยครับพอรู้ว่าได้เปรียบก็แบบมาบอกเพื่อนพอเถอะพอเถอะครับไว้แก้มือกันใหม่ไฟหน้าก็ได้ครับแต่ว่า หัวใจอย่างที่เขาบอกครับฝ่ายแดงนี่มายิ่งกว่าพันเปอร์เซ็นต์อีกครับไม่ยอมง่ายๆก็พยายามหาช่องเขาอยู่ครับแต่ว่าเวลาเนี่ยสิคุณติ๊บเวลามันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
อีกสี่สิบวินาทีตรงนี้ครับมา สู้ไปมองทีมงานไปครับทางด้านของเพชรวังหินพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับอย่างที่ออสแล้วก็พี่บอลบอกแล้วครับว่าสิ่งที่เขามีอย่างนี้คือหัวจิตหัวใจแล้วครับ ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่ายุทธวิธีแล้วก็วิธีการชกวันนี้ครับเป็นทางด้านของอีสานเหนือที่วางแผนวางหมากวางเกมมาได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับพี่บอล
ครับมาก็ มาก็เยี่ยมมากเลยครับในการเตรียมตัวในการ แก้เกมครับก่อนเกมการชกมารู้เขารู้เราครับศึกษาเทปการชกของคู่ชกครับ มาว่าวันนี้คู่ชกปกติเป็นสไตล์ไหนก็แก้เกมกันมาจากค่ายแหละครับก็วันนี้มาถือว่าการเตรียมตัวของทีมงานฝ่ายน้ำเงินครับ ทีมงานของพี่โชติบางแสนนะครับมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าการตัดสินอย่างเป็นทางการนี่จะไปทางด้านไหนนี่ครับยังไม่ทันรู้ผลเลยรับสร้อยคอทองคำอัดฉีดไปก่อนแล้วอีสานเหนือ โอ้โหหล่อเลยครับ วันนี้ทองตอนนี้แพงด้วย กรรมการนลินทร์ นี่ครับไม่มีปัญหาครับ โอ้โหนี่โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับฝ่ายน้ำเงินอีสาน